อาจ้า
โอ้โอ้ โอ้แข็งโอ้โหเนี่ยเนื้อ มือสมัครเล่นค่ะ สวน สวนลุงลุงอะไรนะ นะ
ลุงประเสริฐ
ลุงประเสริฐ สวนลุงประเสริฐนะเพิ่งเพิ่งมาถึง นี่เห็นไหมโอ้โหร่วงเลย เพิ่งมาถึงนะ เนื้อเหลือง ไม่ผิดหวัง เนื้อเหลืองนะคะไม่ผิดหวังนะ ดูสิ เละหมดเลย ผ้า งามงามผ้า ผ้าอยู่ข้างล่าง เอามาเต็มไปหมดเลยค่ะ อุ้ย ร่วงไปแล้ว เต็มอันเลยเนี่ย ได้รับได้รับของแล้วนะคะ ทุเรียนนะคะ นี่ เห็นไหม ทุเรียนนะคะสวนลุงประเสริฐได้รับของแล้วนะคะวันนี้ โอเคเดี๋ยวชิมให้ดูนะว่าเป็นไงรสชาติ อืม หวานมัน อร่อย เรื่อง